สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า ขโมยศพ ตอนที่1ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขโมยศพ ทั้งๆที่ใครๆประนามว่า การสังคมกับผู้หญิงอย่างว่า เป็นพฤติการที่น่าอับอาย ไม่เหมาะไม่ควร ผู้ชายเราก็แอบไปหาแม่เทพธิดาราตรีกันบ่อยๆ นับตั้งแต่ท่านผู้ยิ่งใหญ่ในวงราชการ ตลอดจนอัศวินอัศเพรสทั้งหลายที่อดที่จะไปหาความสุขไม่ได้ นักธุรกิจชั้นสูง พ่อค้า คหบดี ทนายความ นายแพทย์ นักประพันธ์ หรือข้าราชการพนักงานบริษัทห้างร้าน ตลอดจนกรรมกรหาเช้ากินค่ำ ล้วนแต่เคยสังคมกับแม่เทพธิดาราตรีมาแล้ว ที่มีเงินกระเป๋าหนัก ก็เที่ยวแบบชั้นสูง แถวถนนหลังสวน บางกะปิซอยกลาง และซอยอื่นๆ หรือไม่ก็ตามร้านตัดเสื้อบางแห่ง ที่กระเป๋าเบาหน่อย ก็เพียงเที่ยวแถวนางเลิ้ง หลังอาคารราชดำเนิน ตามโรงแรมต่างๆ แพร่งสรรพศาสตร์ ที่กระเป๋าค่อนข้างแฟบ เรียกว่าเบี้ยน้อยหอยน้อย ก็เลือกเที่ยวสถานที่ย่อมเยาหน่อย เช่น สะพานถ่าน หน้าโรงหวย หรือหัวลำโพง สุภาพบุรุษคนใดที่บอกว่า เขาไม่เคยเที่ยวซุกซนอย่างว่านี้ หมายความว่าเขาโกหกตัวเองและโกหกท่าน มิฉะนั้น เขาก็อาจจะมีความเป็นลูกผู้ชายไม่สมบูรณ์ พอใจกับชีวิตประจำวันอันซ้ำๆซากๆ น่าเบื่อหน่าย มันเป็นความอยุติธรรมอย่างร้ายกาจ ที่สังคมประณามพวกนกราตรีทั้งหลายว่า เป็นผู้หญิงคนชั่ว เป็นคนสารเลว เปล่า หล่อนไม่เคยสร้างความสุข ความมั่งมีของหล่อน จากความพินาศล่มจม หรือความเดือดร้อนของคนอื่นเลย หล่อนประกอบอาชีพด้วยสัมมาอาชีพ เป็นการค้าที่ปราศจากเล่ห์เหลี่ยม คดโกงใคร แต่จะถึงกับให้ออกใบเสร็จรับเงิน ปิดอากรสแตมป์ให้ลูกค้าที่ไปอุดหนุนนั้น ย่อมเป็นของเหลือวิสัย โสเพณีหาใช่คนชั่วหรือคนเลวไม่ มนุษย์เราทุกคนจำเป็นต้องดิ้นรนช่วยตัวเอง แม่นกราตรีเหล่านั้นไม่มีวิชาความรู้ ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือโอบอุ้มหล่อน หล่อนก็ต้องตัดสินใจเปิดการค้าขึ้น เพื่อต้องการรายได้มาเลี้ยงชีวิต จริงอยู่ การค้าของหล่อนปราศจากเสรี ต้องวิ่งหนีตำรวจ และผจญกับนักเบ่งทั้งหลายบ่อยๆ แต่หล่อนก็มีรายได้อย่างงดงาม โดยไม่ต้องลงทุนเลย เพียงแต่ทำเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ชั่วประเดี๋ยวประดาว ก็ได้เงินตอบแทน คณะพรรคสีสหายของเรา ท่านก็ทราบดีแล้วว่า ทุกคนล้วนแต่มีฐานะเป็นเศรษฐี ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาเสี่ยกิมหงวนนั้น ใครๆก็ทราบว่าเป็นมหาเศรษฐีหมายเลขหนึ่งแห่งประเทศไทย สี่สหายเป็นคนหนุ่มที่ยังปรารถนาในรูป รส กลิ่น เสียง ดังนั้นในยามว่างพักผ่อนจากการงาน พลนิกรกิมหงวนและดร.ดิเรก จึงพากันท่องเที่ยวไปตามสำนักแม่งามต่างๆ ป้าหยิบ หม่อมแข เจเมียด นายอยู่ และเจ๊หนอม ได้ข่าวว่าที่ไหนมีตัวอ่อนๆและใหม่เอี่ยม บรรดาสาธุชนทั้งหลายที่มีสตางค์ก็พากันไปอุดหนุนอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง โดยเฉพาะวันต้นเดือน แทบทุกวิมาน คึกคักและครื้นเครงผิดปกติ คืนวันนั้น ตอนหัวค่ำ คาดิแลกเก๋งคันงาม แล่นมาจอดหน้าสำนักเจ๊หนอม มันเป็นวันที่ค่อนมาทางปลายเดือนมากแล้ว ประกอบทั้งฝนกำลังตกพรำ พวกลูกค้าจึงไม่มีใครมาเที่ยวหาความสุขสำราญ แต่สี่สหายของเราไม่จำเป็นต้องต้นเดือนหรือปลายเดือน นึกจะเที่ยวเมื่อไหร่ก็ชวนกันแต่งตัวนั่งรถเก๋งออกจากบ้าน หาความสุขตามประสาคนมีสตุ้งสตางค์เหลือใช้ สำนักใหม่ของเจ๊หนอมอยู่ในซอยซอยหนึ่ง ใกล้กับกรมอุตุนิยมวิทยาของทหารเรือ เจ๊หนอมเพิ่งย้ายมาจากซอยกลางเมื่อเร็วๆนี้ ทำพิธีเปิดป้ายอย่างมโหฬารที่นี่ เป็นตึกสองชั้น กลางเก่ากลางใหม่ แต่ใหญ่โตกว้างขวางมาก ถนอมหรือเจ๊หนอม เช่าตึกหลังนี้ในราคาค่าเช่าเดือนละ 3,000 บาท มีบริเวณบ้านประมาณไร่ครึ่ง เป็นวิมานเมืองฟ้าที่หรูหรา มีบริการรวดเร็วทันใจ ให้ความสะดวกแก่ลูกค้า มีตู้เย็นขนาดใหญ่ มีเครื่องรับวิทยุกระจายเสียง พร้อมด้วยเครื่องเล่นแผ่นเสียง มีโทรศัพท์ให้ลูกค้าพูดโกหกเมียทางบ้านว่าติดธุระที่โน่นที่นี่ หรือมิฉะนั้น ถ้าเมียจะตามมาอาละวาด คนใช้ที่บ้านก็โทรศัพท์มาบอกให้รู้ตัว เคลื่อนย้ายกำลังไปเสียก่อน สี่สหายเพิ่งกลับมาจากภัตตาคารแห่งหนึ่ง เนื่องในงานกินเลี้ยงของสมาคมจีนไทยพี่น้องกัน พลนิกรกิมหงวนและดร.ดิเรก แต่งสากลนั่งรวมกันอยู่ตอนหน้ารถ ทั้งสี่คนอยู่ข้างจะมึนเมา และอาเสี่ยกิมหงวนของเราเมาจนแทบจะครองสติไม่ได้ อาเสี่ยในตาปรือนั่งคองอกแงกอยู่ในรถ เขามองเข้าไปในบ้านเจ๊หนอม ซึ่งสว่างไสวด้วยแสงไฟฟ้าและนีออน และเขาก็หันมาถามนิกรด้วยเสียงอ้อแอ
นี่มันที่ไหนกันวะ
นิกรหลับตาพูดเสียงอ้อแอ
แกช่วยแหกตากันหน่อยดิ กันจะได้ดูให้รู้แน่ว่า ที่นี่มันที่ไหน เออเฮ้ย หนักหนังตาจะลืมไม่ขึ้นแล้ว
และนิกรก็ทำคอขย้อนเหมือนกับจะคายแก้ว ดร.ดิเรกจุปาก
เฮ้ย wait a minute เสียดายเว้ย อย่าให้มันออกมาเลย
นายจอมทะเลนลืมตาขึ้นมองดูโลก แล้วยิ้มแห้งๆ
ไม่ต้องกลัว คนอย่างอัวยอมตายดีกว่ายอมอ้วกออกมา <laughs> เอ้ย วันนี้สบายดีเหลือเกิน โลกเนี่ยเป็นของอัวเว้ย แต่ว่า พวกเรากำลังมาหาโรคนี่เว้ย เรื่องไงพักเพียก นี่มันบ้านเจ๊หนอมนี่ว่า
พลว่า
แกกลัวจะเป็นโรคก็นั่งเฝ้ารถอยู่นี่ก็แล้วกัน เราสามคนจะขึ้นไปคุยกับเด็กๆของเจ๊หนอมสักประเดี๋ยว
นิกรพยักหน้า
โอเค เนโร เชิญ เชิญตามสบาย กันจะเฝ้ารถให้ เดี๋ยวเนี่ย ผู้หญิงไม่มีความหมายอะไรสำหรับคนอย่างคุณนิกรหรอกวะ ว้าย มันผะอืดผะอมชอบโกนเว้ย
พลยกฝ่ามือผลักหน้าในจอมทะเลนค่อนข้างแรง แล้วพาเพื่อนเกลอทั้งสองลงจากรถเก๋งคันงาม ซึ่งมีราคาเป็นเรือนแสน สามสหายพากันเดินเปะปะเข้าไปในเขตบ้านเจ๊หนอม เอเย่นรุ่นลายคราม ดำเนินอาชีพที่ไม่ต้องลงทุนมาตั้งแต่ครั้งสมัยสวนสนุก แม็กซิม โรสฮอลล์ เมื่อครั้งกระโน้น นิกรนั่งหลับอยู่ในรถ เอนหลังพิงข้างรถในสภาพครึ่งนั่งครึ่งนอน ไขว่ห้างอย่างสบายใจ ปล่อยให้เพื่อนเกลอทั้งสามเปิดการสวิงอย่างสุดเหวี่ยงตามอัธยาศัย แต่แล้วนิกรก็ได้ยินเสียงแจ๋วๆของผู้หญิงคนหนึ่งร้องลิเกดังขึ้นที่ริมรั้วบ้าน กระดิ่งทองลืมตาโพลง รีบลุกขึ้นนั่ง ทรงตัวตรง ตั้งอกตั้งใจฟังเสียงร้อง เย็นยำค่ำแล้ว กระดิ่งทองของน้องแก้ว หายไปไหน ไม่มาชื่นชิดเชย อกเอ่ย น่าน้อยใจ นิกรยิ้มแป้น เปิดประตูพรวดพราดลงจากรถ สะดุดเท้าตัวเอง เสียหลักหกล้มป้าบ ว้ายตาเถน นิกรค่อยๆลุกขึ้นยืน
ไม่ใช่ตาเถนหรอกจ้ะ ฉันเอง <laughs> วันนี้แก่ดีกรีไปหน่อย
และนิกรก็รำป้อเดินเข้ามาหาแม่เทพธิดาราตรี เจ้าของร่างอวบอัดขาวผ่องคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของเจ๊หนอม ในจอมทะเลนร้องลิเกเสียงแจ๋ว
แม่ฝรั่งข้างรั้ว จะปล่อยให้สุกคาครัว พี่อะไรเหลือ ให้พี่สอยเถิดเนื้อนิ่ม จะได้ไปจิ้มพริกกะเกลือ เตรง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  แม่ยอดกะรีสีสยาม เพราะความรักจึงติดตามมาหาเธอ พี่นี่รักแจ่มจันทร์ ถึงกับนอนฝันเฝ้าแต่ละเมอ เห็นหน้าน้องสางทุกข์ เหมือนกับถูกหวยเบอร์
แล้วกระดิ่งทองก็โผล่เข้ากอดหล่อน
แจ่มจันทร์จ๋า พระราชบิดาให้พี่มารับน้องกลับไปบ้านไปเมืองของเรา
แม่สาวเวียงเหนือหัวเราะคิก เอียงแก้มให้นิกรจูบโดยดี ไม่กลับละค่ะ หนูอยู่กับน้าหนอมสบายดีแล้ว นิกรผิวปากหวือ ยกมือจับคางหล่อน
หนูไปหัดร้องยี่เกมาจากไหนจ้าจัน
จำจันยิ้มอ่อนหวาน จำจากวิทยุค่ะ
อ๋อ ร้องได้เพราะมากทีเดียว
พูดพลางประคองหล่อนพาเดินตรงไปยังตัวตึกใหญ่
เห็นหนูแล้วเสียดายความสวยของหนูเหลือเกินให้ดิ้นตาย ถ้าหากว่าหนูยังเป็นสาวแล้วก็ ส่งเข้าประกวดนางสาวไทยเป็นได้มงกุฎเพชรเด็ดขาด เฮ้อ ปาก แก้มคิ้วคางกระจุ๋มกระจิ๋ม ไม่น่าจะมาขายกะหรี่ปั๊บเลย หนูไปเป็นเมียน้อยพี่เอาไหม
แจ่มจันทร์สั่นศีรษะ หนูไม่ต้องการเป็นเมียน้อยใครและเป็นเมียหลวงใครแล้วค่ะ ถ้าหนูจะมีผัวก็ต้องผัวเดียวเมียเดียว เขาพาหล่อนขึ้นมาบนเรือน แจ่มจันทร์เป็นดาราดวงเด่นของสำนักเจ๊หนอม ค่าตัวของหล่อน100 บาทเท่าๆกับคนอื่น แต่แจ่มจันทร์มีรายได้มากกว่าใครเพราะมีแฟนมาก ภายในห้องรับแขกอันหรูหราของสำนักเจ๊หนอม พลกิมหงวนกับดร.ดิเรก กำลังดื่มสุราโลมนารีกันด้วยความสุข เจ๊หนอมมีเหล้าและเบียร์ขายในราคาแพงลิบ พร้อมทั้งกับแกล้มบางอย่างเช่นมันทอดถั่วทอดและแหนม ข้าวเกรียบกุ้ง อาเสี่ยสั่งตราขาวมาเลี้ยงเพื่อน1 ขวด แหนมอีก2 จาน นิกรพาแจ่มจันเดินเข้ามาในห้อง พลแลเห็นเข้าก็หัวเราะลั่น
<laughs> ไหนแกว่าจะเฝ้ารถยังไงอะ
นายจอมทะเลนอมยิ้ม
ก็ตั้งใจว่าอย่างนั้น แต่แจ่มจันมีแก่ใจลงไปเรียกกันที่รถ กันก็เลยต้องขึ้นมารับบริการจากหล่อน
พูดจบนิกรก็ประคองแจ่มจันไปนั่งบนโซฟา แล้วร้องยี่เกอีก
งามเอ๋ยงามพร้อม แม่ดาราซ่องเจ๊หนอม พี่ขอหอมสักที พระจันทร์งามหรือจะเทียบเปรียบจันทร์พี่เฮ้ย
อาเซียเอตโรลัน
นี่วิมานฉิมพลีเว้ยไม่ใช่วิกยี่เก ไม่รู้จะร้องหาหอกอะไร
นิกรหัวเราะ เขามองดูเพื่อนเกลอทั้งสาม พลนั่งประคองกอดแม่สาวงามคนหนึ่งอยู่บนโซฟาข้างหน้าต่าง เสียงหวนกำลังออซ้อกับแม่สาวน้อยร้อยช่างเจ้าของนามวารุณี ส่วนนายแพทย์หนุ่มมีแม่สาวครึ่งชาติในตาสีฟ้าผมทองนั่งอยู่บนตักเขา หล่อนชื่อมาการเร็ต อายุไม่เกิน17 ปี แต่รูปร่างสูงใหญ่เหมือนแหม่มซึ่งถูกอกถูกใจดิเรกมาก วันนี้นายแพทย์หนุ่มเมามากที่สุด นั่งอมยิ้มในตาปรือ มาร์กาเร็ตกล่าวกับด็อกเตอร์ดิเรกเบาๆ พี่ไปนอนพักผ่อนที่ห้องหนูสักงีบไม่ดีเหรอคะ ด็อกเตอร์ดิเรกยิ้มแห้งๆ
เดี๋ยวก่อน ให้พี่กินเหล้าอีกสัก5-6 ขวดก่อนค่อยไปนอน หนูรู้จักหรือเปล่าว่าพี่เป็นใคร
มาร์กาเร็ตยิ้มอย่างยียวน รู้จักสิคะ ทำไมหนูจะไม่รู้จัก พี่เคยมารับบริการจากหนูตั้งหลายหนแล้ว พี่คือคุณหมอดิเรกณรงค์ฤทธิ์ นายแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ผู้เรืองนามแห่งประเทศไทย
โอ้ยโอ้ย ถ้าหนูป่วยไข้ไม่สบาย ไปหาพี่ได้ พี่อยู่ประจำร้านดิเรกคลินิก อาคารราชดำเนิน สำหรับหนูฉีดยาผ่าตัดรักษาฟรี
แม่สาวงามกระพุ่มมือไหว้เขา ขอบคุณค่ะ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้หนูจะไปหานะคะ ทันใดนั้นเอง ผู้หญิงกลางคนรูปร่างอ้วนจ้ำม่ำคนหนึ่ง อายุประมาณ40ปี แต่งกายหรูหรา ได้พาตัวเดินเข้ามาในห้องรับแขกอย่างรีบร้อน หล่อนคือเจ๊หนอมหรือนางถนอม เจ้าของและผู้อำนวยการสำนักนี้นั่นเอง เจ๊หนอมรีบยกมือไหว้สี่สหายอย่างเคารพนบนอบ เพราะถือว่า คณะพักสี่สหายเป็นลูกค้าพิเศษของหล่อน และอุดหนุนหล่อนมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่ครั้งเจ๊หนอมเช่าบ้านเล็กๆอยู่ทางสี่พระยาในตรอกสองพระ ก่อนมหาสงครามเอเชียบุรพา
สวัสดีค่ะ
หล่อนพูดยิ้มยิ้ม
ประทานโทษนะคะ ดิฉันเพิ่งกลับมาจากเล่นไพ่เดี๋ยวนี้เอง
พลยิ้มให้หล่อน
ไปเล่นที่ไหนอะเจ๊ บ้านติดๆกันนี่แหละค่ะ พอเข้ามาทางประตูหลังบ้าน เด็กๆก็บอกว่าพวกคุณมา ท่านเจ้าคุณไม่ได้มาด้วยหรอกหรอคะ
หล่อนถามถึงเจ้าคุณปัจจนึก นิกรว่า
เปล่าจ้ะเจ๊ คุณพ่อบอกว่า เมื่อเดือนก่อนมาหาเจ๊หนอม ถูกเจ๊หนอมทำพิษเข้าให้ ต้องให้ดิเรกฉีดเพนิซิลลินให้ถึง20 ล้านยูนิต
เจ๊หนอมลืมตาโพลงยกมือขวาทาบอก
ตายตายดิฉันไม่เคยเป็นอะไรนี่คะ
นิกรหัวเราะ
<laughs> คุณพ่อท่านก็ไม่เคยไปยุ่งกับใครนี่นะ นอกจากเจ๊หนอมคนเดียวเท่านั้น
พลพูดตัดบท
เป็นธรรมดานะอีกร ไม่น่าจะตัดพ้อต่อว่าเจ๊หนอมเลย เป็นทหารออกศึก มันก็ต้องถูกอาวุธข้าศึกเจ็บป่วยบ้างละ
นิกรเห็นพ้องด้วย
เออ จริงเว้ย
ถนอมเดินมานั่งบนเก้าอี้นวมตัวหนึ่ง โอภาปราศัยกับสี่สหายอย่างนอบน้อม หล่อนและเด็กๆของหล่อนพอใจต้อนรับสี่สหายของเรามากกว่าใครๆ เพราะทุกครั้งที่สี่สหายมาเที่ยวที่นี่ หล่อนจะต้องได้เงินค่าบริการและค่าเหล้าค่ากับแกล้มไม่ต่ำกว่า1,000 บาท
เมื่อยขบก็ให้แม่วารุณีแกบีบนวดให้สิคะเสีย
ถนอมกล่าวกับเสียงวน อาเสียหัวเราะ
<laughs> จ้า เมื่อยแล้วเกิน หมูเนี้ยเส้นสายมันตึงเครียดไปหมด แต่ว่าประเดี๋ยวค่อยนวดก็ได้
ถนอมเปลี่ยนสายตามาที่นายแพทย์หนุ่ม
โถ คุณหมอของดิฉันคงจะเมามาก นั่งตาปรือเชียว
ดร.ดิเรกลืมตาโพลง
โน ไม่เมาหรอกจ้ะ ฉันอยู่ประเทศอินเดีย ฉันกินวิสกี้ตราขาวครั้งละ2 โหล ฉันยังไม่เมา ท่านมหาราชาจันทรกุมารถึงกับออกปากว่า ฉันกินเหล้าเก่งที่สุดในโลก เป็นยังไงเจ๊ หมูเนี่ย การค้าได้ผลดีหรือ
ถนอมหัวเราะ
<laughs> จะดีอะไรคะคุณหมอย่างเขาหน้าฝนแล้ว พวกขาประจำหายหน้าไปหมด พวกนักเบ่งทวีขึ้น มาถึงก็อวดอ้างอิทธิพล พูดแล้วดิฉันหมดศรัทธาที่จะหากินอย่างนี้ ช่างไม่เห็นใจกันบ้างเลย ตัวฟรีก็ไม่ว่า ยังจะพาเพื่อนฝูงมาฟรีอีก
พลว่า
การค้าอย่างเงี้ยต้องอดทนหน่อย เรื่องเบ่งสมัยเนี่ยเป็นของธรรมดา มึงเบ่งกูเบ่ง เบ่งเข้าหากัน แล้วก็ไอ้การเบ่งนี่แหละ ทำให้คนที่ไม่มีอิทธิพลอะไร คือคนธรรมดาอย่างเราๆ ไม่ยอมให้ความร่วมมืออะไรกับพวกนักเบ่ง ผู้มีอิทธิพลเหล่านั้นเลย แม้แต่หน้าเราก็ไม่อยากจะมอง เพราะกลัวจะมีเรื่อง นี่แหละ สามัคคีธรรมของชาติ ไทยเราจึงไม่ดีเหมือนชาติอื่น ใครถูกกดขี่ข่มเหงรังแก คนนั้นก็เจ็บช้ำน้ำใจ ผูกใจเจ็บ ไอ้คนที่ข่มเหงเขาได้ ก็ใช้อิทธิพลข่มขู่เขาเรื่อยๆไป ฉันว่าเป็นเรื่องที่รัฐบาลควรจะรีบเร่งแก้ไข อย่ายอมให้มีการเบ่งเกิดขึ้นได้
ถนอมเห็นพ้องด้วย
นั่นน่ะสิคะ คนไทยด้วยกันไม่น่าจะใช้อิทธิพลข่มเหงรังแกกันเลย ผู้ที่มีอำนาจถ้าใช้พระคุณควบกับพระเดช ใครๆก็ยกย่องเคารพนับถือ เดี๋ยวนี้น่ะ คนที่เขาเป็นผู้ดีจริงๆไม่ใครจะกล้าย่างกรายออกจากบ้านหรอกค่ะ จะมาเที่ยวหาความเพลิดเพลินบ้างก็กลัวมีเรื่อง เมื่อคืนวันพุธที่แล้วเนี่ยมีท่านผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งมาเที่ยวที่นี่ เกิดหมั่นไส้พวกอาเซียกลุ่มหนึ่งก็เลยควักปืนออกมายิงขึ้นฟ้าสองสามนัด เล่นเอาอกสั่นขวัญแขวนไปตามกัน
เสียงรถยนต์คันหนึ่งแล่นมาจอดหน้าบ้านเจ๊หนอม และเสียงแตรไฟฟ้ากดติดๆกันหลายครั้ง เสี่ยหงวนทำหน้าตื่น
เฮ้ย แตรรถบูอีกนี่หว่า หรือเมียจะมาตามเรา
นิกรหัวเราะ
<laughs> อย่าปอดลอยไปหน่อยเลยว่า รถบูอีกมีตั้งหลายร้อยคัน แตรมันก็เหมือนกันทั้งนั้น เมียจะมาทำไมวะ คนอย่างนายนี่ก่อนไม่เคยกลัวเมียเลย
พลลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างห้องรับแขกแล้วสะดุ้งเฮือก หันขวับมาทางนิกรพลางพูดละล่ำละลัก
เฮ้ย เมียเรามาจริงๆแล้วเว้ย ไอ้แห้วกำลังเดินนำหน้า พาเข้ามาในบ้านนี้
นิกรใจหายวาบ พรวดพราดลุกขึ้นยืนพูดกับเจ๊หนอมทันที
เจ๊หนอมอย่าบอกฉันนะว่าฉันมาที่เนี่ย
พูดจบนายจอมทะเลนซึ่งคุยอยู่หยกๆว่าไม่กลัวเมีย รีบมุดเข้าไปใต้โซฟา พลหัวเราะกาก
<laughs> ออกมาไอ้กอน ไอ้แห้วกับคุณอามากันเพียงสองคนเท่านั้นออกมาเถอะ
นิกรถอนหายใจโล่งอก สามสหายกับเจ๊หนอมและแม่สาวน้อยทั้งสี่คนหัวเราะชอบอกชอบใจไปตามกัน นิกรคลานออกมาจากใต้โซฟาและลุกขึ้นยืนทำหน้ากระเรียกกระราด เจ๊หนอมหัวเราะคิก
<laughs> ไหนคุยว่าไม่กลัวเมียยังไงล่ะคะคุณนิกร
นิกรยิ้มกระเรียกกระราด
ไอ้กลัวน่ะไม่กลัวหรอก ไม่อยากหาเรื่องเดือดร้อนรำคาญใจ โธ่ เจ๊คิดดูสิ ผู้หญิงตัวนิดเดียว ตบเบาๆก็เยี่ยวราดใครจะไปกลัว นั่นน่ะสิคะ แต่ว่าดิฉันน่ะไม่เคยเห็นใครตบเมียของเขาเลย เมียมาตามที่นี่ทีไรยอมให้ดึงหูกลับบ้านทุกคน บางคนถูกเมียตีหัวด้วยรองเท้าส้นสูงก็ยังมี ที่เนี่ยมีอะไรแปลกๆเสมอเลยค่ะ
เจ๊หนอมรีบพาร่างอันอ้วนเตี้ยออกไปจากห้องรับแขก ในเวลาเดียวกัน เจ้าคุณปัจจนึกกับเจ้าแห้วก็พากันเดินขึ้นบันไดมาบนตึกอย่างรีบร้อน สีหน้าของเจ้าคุณปัจจนึกเคร่งขรึมผิดปกติ ท่านเจ้าคุณยกมือรับไหว้เจ๊หนอมแล้วพูดโดยเร็ว
ไอ้สี่คนอยู่ไหนล่ะ
ถนอมยิ้มอ่อนหวาน
อยู่ในห้องรับแขกค่ะ เชิญสิคะเจ้าคุณ
เจ้าคุณปัจจนึกเปลี่ยนสีหน้าที่เคร่งเครียดเป็นยิ้มแย้มแจ่มใส ท่านตรงเข้ามายกมือจับคางเจ๊หนอมเบาๆ แต่แล้วเจ้าแห้วก็กระแอมขึ้นทันที ท่านเจ้าคุณหันขวับมาทางเจ้าแห้ว ยกเท้าเตะพลักเข้าให้
นี่แน่ กระแอมทำไมวะ
เจ้าแห้วทำหน้าเมื่อย
รับประทาน มันคันคอหอยนี่ขอรับ
ท่านเจ้าคุณจูงมือเจ๊หนอมเดินเข้าไปในห้องรับแขกอันกว้างขวางโอโถง เจ้าแห้วตามเข้ามาด้วย สี่สหายพากันมองดูท่านเป็นตาเดียว ลูกศิษย์ของเจ๊หนอมต่างกระพุ่มมือไหว้เจ้าคุณปัจจนึกอย่างนอบน้อม สวัสดีค่ะคุณป๋า มาการเร็ตแม่ชูคู่ชื่นของนายแพทย์หนุ่มกล่าวทัก เจ้าคุณปัจจนึกยิ้มแป้น แล้วท่านก็มองดูเสี่ยหงวน อาเสี่ยถามทันที
ทำไมคุณอาทราบล่ะครับว่าพวกเรามาเที่ยวที่นี่
เจ้าคุณว่า
ฉันไปตามแกที่ภัตตาคารเลาะยิน พบพักพวกของแก เขาบอกว่าแกพากันมาเที่ยวบางกะปิ ก็เลยเดาเอาว่า แกต้องมาบ้านแม่น้อม รีบไปบ้านพาหุรัตน์เธอเจ้าหงวน เจ้าสัวกิมเบ้ไม่สบายมาก
อาเสี่ยทำคอย่นกลืนน้ำลายเอือก
เตี่ยผมแกตายไปแล้วนี่ครับ
เจ้าคุณลืมตาโพลง
อ๋อขอโทษทีเว้ยอาพูดผิดไป อาหมายถึงเจ้าสัวกิมไซลุงของแก ทางบ้านแกที่พาหุรัตน์เขาโทรศัพท์บอกไปที่บ้านพัชราพรว่า เจ้าสัวกิมไซอาการหนักมาก ให้แกรีบไปที่บ้านพาหุรัตน์เดี๋ยวนี้
เสี่ยหงวนทำหน้าเบื่อหน่าย
ว้า ผมไม่ใช่หมอนี่ครับ แล้วก็อาแปะแกป่วยเป็นโรคคนแก่3 วันดี4 วันไข้ ปล่อยแกตามเรื่องเหรอครับ พรุ่งนี้แกก็คงค่อยยังชั่ว ป่วยกระสอบกระแสมาตั้งเดือนแล้วจะตายก็ไม่ตายสักที
เจ้าคุณปัจจนึกทำตาปริบๆ
เออ แกพูดยังไงวะ เจ้าสัวกิมไซน่ะไม่ใช่ลุงของแกหรอกหรือ พูดเป็นบ้าไปได้ ไปโว้ย รีบไปเดี๋ยวนี้แหละ เจ้าคุณประสิทธิ์กับคุณหญิงและพวกเมียของแก เขาไปที่บ้านพาหุรัตแล้ว คุณหญิงท่านขอร้องให้อาเที่ยวตามตัวพวกแก
เสียงหวนหันมาพยักหน้ากับนายแพทย์หนุ่ม
แกไปคนเดียวก็แล้วกัน แกเป็นหมอแกจะได้ช่วยรักษาพยาบาลได้เต็มมือ ไปหน่อยเถอะวะพ่อคุณ
เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ